บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสินค้าที่เกิดขึ้นเพราะขาดแคลนอาหารหลังสงคราม ภาพ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือที่คนไทยคุ้นตากว่ามาม่ามีจุดกำเนิดเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงญี่ปุ่นเผชิญปัญหาการขาดแคลนอาหาร โมโมฟุกะอันโดะจึงคิดถึงการผลิตอาหารสำหรับมวลชนคนส่วนใหญ่ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อันโดะตั้งบริษัทนิชซิ่นฟู้ดโปรดักต์และสินค้าที่เขานึกถึงก็คือ
อร่อยไหมอาจารย์ แซ่บบ่
บะหมี่ เพราะเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นนิยมบริโภค
ต้องมันเข้มกว่านี้
บะหมี่ที่อันโดะคิดทำขึ้นไม่ใช่บะหมี่
แสดงว่าบ่แซ่บ
ต้องแบบ
ทั่วไป แต่มันเป็นอาหารกึ่งสำเร็จชนิดนี้ ที่กินที่ไหนก็ได้กินเมื่อไรก็ได้ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการทำก็กินได้เหมือนกับ
มันเฮ็ดให้ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟฝีมือเจ้าของ เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวอย่าลืมว่าน้ำเด้
คือ
กาแฟสำเร็จรูป
น้ำมันต้องหวานต้องนัวตัวนั้น
อุบัติการณ์
แต่ว่าเขาเปรี้ยว
วันหนึ่งขณะที่ภรรยาเขากำลังทำอาหาร
นุ่ม ขาเบี้ยว
ใส่แต่น้ำตาล
เธอนำบะหมี่ไปทอดกรอบก่อนจะทำเป็นอาหารเมนูหนึ่งแต่มันจุดประกายความคิดให้อันโดะว่า
ต้องถามเลย โซโลโซโล
หากนำบะหมี่กรอบไปเติมน้ำร้อนจัด
เป็นคำพิเศษบ่โจโลที่ว่าเป็น
ก็สามารถกินเป็นบะหมี่น้ำได้ทันที
คำพิเศษในโจโล
ถ้าต้องการรสชาติอื่นๆก็แค่เติมเนื้อเติมผักลงไป
โจโลฮู รู้จักบ่โจโล
ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บ้างเรียกบะหมี่สำเร็จรูป
มันเป็นคำพิเศษเด้
หรือมาม่าก็ออกสู่ตลาดเป็นครั้งแรก
อธิบายคำ
แต่บะหมี่ที่อันโดะตั้งใจให้เป็นสินค้าอาหารสำหรับคนทั่วไป
อธิบายจังได โจโลโจโล
กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเพราะมันมีราคาแพงกว่าบะหมี่ปกติทั่วไปถึง
โจโล เป็นคำ คำพิเศษ
ห้าถึงหก เท่าคนชั้นแรงงานที่เป็นกลุ่มเป้าหมายแต่แรกของอันโดะจึงไม่นิยม
มันปู่ย่ามันตาย มันเป็นคำพิเศษ
แต่เวลาเพียงไม่ถึงปีก็เข้าร้านขายของชำได้มากขึ้นและค่อยๆแจ้งเกิดสำเร็จก่อนจะมีผู้ผลิตหน้าใหม่อื่นๆตามมา
ขยายหรือว่า ขยาย แค่ขยาย คำพิเศษมันจะเป็นขยาย
ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม อันโดะส่งผลงานของเขาไปสู่ต่างประเทศ
หรือมันเป็นน้ำคำนี้แม่นบ่
ไปจำหน่ายที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาตามด้วยการตั้งโรงงานผลิตในเวลาต่อมา
อร่อยไหมน้ำคำนี้ อร่อยมันคือน้ำ
นอกจากนี้ยังมีการตั้งโรงงานในฮ่องกง จีน เนเธอร์แลนด์ และเยอรมนี ประดิษฐกรรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็สร้างกระแสโลกานุวัตร จากสินค้าของญี่ปุ่นก็กลายเป็นสินค้าของโลก ที่ไม่ได้เพียงสร้างรายได้แก่ผู้ผลิต หากยังช่วยแผ่ขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมญี่ปุ่นอีกด้วย ชาวญี่ปุ่นจึงยกย่องมันเป็นประดิษฐกรรมที่ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ อันดับที่หนึ่ง จากการสำรวจของ Fuji Research Institute ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำหรับประเทศไทยบะหมี่ดังกล่าวเริ่มเข้าสู่ตลาดเป็นครั้งแรกประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่ก็เจอปัญหาเดียวกับการวางตลาดครั้งแรกในญี่ปุ่น คือมันมีราคาแพงกว่าบะหมี่ในร้านบะหมี่ทั่วไป หรือบะหมี่รถเข็นและผู้บริโภคเองก็ไม่คุ้นเคยกับการชงบะหมี่ด้วยน้ำร้อน แต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ประเทศไทยมีภาวะเหตุการณ์ทางการเมืองไม่สงบ ประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจน้ำมันแพงและอื่นๆทำให้อาหารมีราคาแพงและบางอย่างมีการขาดแคลนจึงกลายเป็นโอกาสของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ได้แจ้งเกิด เพราะได้ปรุงง่ายและเร็วราคาถูก เพราะสินค้าอื่นๆปรับราคาขึ้น วันนี้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นสินค้ามวลชนสำหรับคนส่วนใหญ่อย่างที่อันโดะตั้งใจแต่แรก ทุกครั้งที่มีประชาชนสำรองสินค้าและอาหาร เพื่อรับมือสถานการณ์การเมือง ภัยธรรมชาติหรือโรคระบาดมันจะเป็นสินค้ากลุ่มแรกๆที่หายไปจากชั้นวางสินค้าเสมอ